สำหรับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะนั่นก็คือเครื่องของการบินไทยค่ะ เป็นการบินไทยนะคะ Airbus เครื่อง Airbus เครื่องใหญ่เลย A330 นะคะถึง 300 ของการบินไทยเที่ยวบิน TG679 นะคะมีเส้นทางจากกวางโจว-สุวรรณภูมิค่ะ ก็เครื่องบินลำนี้เนี่ยบินออกมาจากกวางโจวช่วงเวลาสักประมาณ 3 ทุ่ม แล้วก็มาถึงบ้านเราสักประมาณ 5 ทุ่มกว่าๆนะคะ
ครับ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นค่ะ ในขณะที่เครื่องนั้นกำลังร่อนลงจอดที่สนามบินสุวรรณภูมิ ก็ได้เกิดไถลออกไปจากทางวิ่ง 19L นะคะ ไปทางด้านขวา ซึ่งลักษณะการลงเนี่ยเขาบอกมันกระแทกทำให้ด้านขวานั้นเกิดครูดกับพื้นจนเกิดเพลิงลุกไหม้ค่ะ ก่อนที่จะไปหยุดอยู่ที่สนามหญ้าในลักษณะของล้อหน้าเนี่ยหักอยู่กับหัวเครื่องแล้วก็ปักอยู่ที่ดินนะคะ ซึ่งก็มีการลำเลียงผู้โดยสารออกมาทางประตูฉุกเฉิน
ครับ
แล้วก็ผู้โดยสารค่ำคืนที่ผ่านมาที่มากับสายการบินนี้ โอ้โห มีแต่คนดังๆทั้งนั้นเลย
อืม ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็น อดีตนักการเมืองนะคะ รวมไปถึงมีดารานักแสดงร่วมอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีซินแสชื่อดัง
ครับ
นะคะ ก็รวมอยู่ในลำนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ลำนี้ก็บรรทุกผู้โดยสารมานะคะกับเที่ยวบินนี้ 298 รายค่ะ แต่ก็รายงานเข้ามาว่ามีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยจำนวนทั้งสิ้น 12 รายนะคะ ซึ่งณขณะนี้เองก็ยังคงมีการ กู้กันอยู่นะคะ แต่ว่าผู้โดยสารทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนนี้แล้ว
ครับ
ก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคาดว่าอาจจะกระทบกับเที่ยวบินทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เที่ยวบินนั้นช้าลงบ้าง อาจจะไม่ตรงตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ค่ะ
ครับในขณะที่เกิดเหตุเมื่อคืนนี้หลายๆคนก็นะครับรายงานกันส่วนใหญ่ผ่านทางโซเชียลมีเดียเพราะว่าลงมานะครับแรกๆเลยเนี่ยก็คือจะรู้จากเหตุการณ์ของโซเชียลมีเดียที่มีคนโดยสารแล้วก็ลงมาแล้วก็บรรยายภาพในขณะที่เกิดการลุกไหม้นะครับสิ่งที่ได้รับผลกระทบนั้นนะครับอย่างเช่นการเดินทางใครที่จะมาลงจอดที่ทางสุวรรณภูมิเนี่ยนะครับวันนี้ทางการบินไทยเขาได้ประสานนะครับสนามบินดอนเมืองเพื่อที่จะให้เครื่องที่เดิมปกติแล้วจะต้องมาลงที่สุวรรณภูมิก็ต้องไปลงที่ดอนเมืองแทนนะครับทำให้เรื่องของการเตรียมความพร้อมหลายๆคนก็ต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็วางแผนในการเดินทางนะครับมาดูความเห็นของคนที่เขาไปเจอเหตุการณ์นี้มานะครับอย่างที่คุณรังสีมาว่ามีดารานักการเมืองแล้วก็หลายๆคนนะครับอย่างคุณวีรภาพสุภาพไพบูลย์นักแสดงช่อง7ก็เป็นหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม ดิฉันแฟนละครเขานะ
ในผู้โดยสารลำนี้ด้วยที่เดินทางไปแต่ว่าไม่ได้รับอันตรายคนที่ได้รับบาดเจ็บส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกเรือ
ใช่ค่ะ อื
แล้วก็เป็นพนักงานโดยสารบนเครื่องบินเนี่ยนะครับบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะเกิดอาการตกใจแล้วก็สำลักควัน
ม ค่ะ เจ็บเล็กน้อย
ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยนะครับพอดีว่าผมมีโอกาสได้ไปเจอนะครับใน Instagram ของบุคคลหนึ่งนะครับที่โดยสารไปกับเครื่องลำนี้ด้วยเขาบอกว่า
ค่ะ
เขาก็มาเล่าโพสต์ภาพขึ้นมาในลักษณะที่กำลังเกิดประกายไฟเลยนะคุณรังสีมาแล้วก็มีควันเนี่ยพุ่งออกมาคุณเจนนี่นะครับเขาชื่อคุณเจนนี่เขาบอกว่า
อืม เจนนี่เทียนเปล่าคะ
ไม่ใช่เจนนี่เทียนแต่ว่าเป็นอีกเจนนี่หนึ่งคาดว่าเดินทางไปด้วยแล้วก็บอกว่าไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนนั่งอยู่บนเครื่องดีๆเครื่องบินลงรันเวย์ไฟลุกท่วมทุกคนวิ่งกันเพื่อเอาชีวิตรอดเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวแล้วก็จะจดจำไปตลอดกาลเขาบอกว่าเครียดที่รอดมาได้แล้วก็นะครับบอกว่าโทรหาแม่เป็นอันดับแรกเลยแล้วบอกว่าไม่แน่ใจว่าตอนที่วิ่งมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาทิ้งหมดเลยคุณเจนนี่ทำถูกแล้วคือคุณเจนนี่ต้องทิ้ง
<chuckles> ค่ะ อืม ไม่เอาอะไรเลยไม่ห่วงทรัพย์สิน
ต้องไม่เอาอะไรเลยคือหลักการที่ดีคือต้องทิ้งไปเลยนะแล้วก็บอกว่าเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนไม่รู้ว่าเครื่องมันจะระเบิดตอนไหนตอนที่เจนนี่อยู่บนเครื่องเนี่ยตอนลงแล้วเครื่องก็กระแทกกับพื้นตอนมันเบรกไม่อยู่ประกายไฟก็เต็มไปหมดเลยแล้วก็ค่อยๆลุกไหม้เรื่อยๆพอมันหักจอดทุกคนก็ร้องกรี๊ดร้องไห้วิ่งเหยียบกันแบบไม่สนใจอะไรเลยขออย่าโดนอย่างขอบอกว่าขออย่าโดนย่างสดเป็นพอแต่ก็ไม่ได้มีข่าวว่ามีคนติดในเครื่องบินเหมือนกันก็จะมีแบบขาแพงนิ้วซ้นไม่มีใครเสียชีวิตแล้วก็บอกว่าบาดเจ็บกันเล็กน้อยคุณเจนนี่เองก็บอกว่าตัวเขียวนิดหน่อยมือไปฟาดกับเหล็ก
ค่ะ อืม อื ม ค่ะ อื้อฮือ
อันนี้คือคนที่เขาเล่ามานะ
ใช่ค่ะซึ่งดิฉันก็เข้าไป
ครับ
สอดส่อง <chuckles> นะคะเข้าไปแอบดูเหมือนกันใน
<chuckles>
Instagram ของพระเอกหนุ่มนี่แหละ
คุณวีรภาพใช่ไหมฮะ
พอทราบข่าวว่าคุณวีอยู่บนเครื่องเนี่ยก็เข้าไปดูไม่มีภาพตอนเกิดอุบัติเหตุนะคาดว่าคุณวีคงถ่ายไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าต่างคนก็ต่างวิ่งอย่างที่คุณอิทธิพัฒน์บอกนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่ดิฉันนั่งเครื่องบินเนี่ยจะใกล้จะไกลสิ่งหนึ่งที่จะหยิบมาดูตลอดเลยคือคู่มือที่อยู่เบาะหน้า
ครับ ถ่ายไม่ไหว คู่มือใช่ไหมฮะครับ
นะคะคือด้วยความที่เป็นโรคพารานอยด์ <chuckles> ก็จะดูตลอดนะคะเปิดดูว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วก็มี แอร์โฮสเตสหรือว่าเป็นพนักงานที่เขาจะมาสาธิตเนี่ย
ครับ
ว่าอะไรจะหล่นมาตรงไหนจะวิ่งออกทางประตูยังไงนะคะดูเอาไว้ไม่เสียหายค่ะอย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยบางทีมาช่วง 5 ทุ่มครึ่งเป็นช่วงที่หลายคนกำลังหลับเลยอะนะคะก็พอเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นดิฉันว่าสติสตางค์ถ้ามีน้อยนี่อาจจะเหยียบกันได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ
ครับ ครับในขณะที่วันนี้มีการเปิดเผยออกมาด้วยสำหรับเรื่องของการแถลงหาสาเหตุที่แท้จริงนะครับทางคุณสรจักรก็บอกว่าถ้าใครที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของเที่ยวบินต่างๆการบินไทยเปิดหมายเลขไว้นะครับตอนนี้
ค่ะ
025453181 ประชาชนสามารถที่จะ สอบถามตารางบินได้ตลอด 24 ชั่วโมงย้ำกันอีกครั้งนะครับเบอร์โทร 025453181 ประชาชนก็สามารถที่จะสอบถามได้เพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาในเบื้องต้นบอกว่าตอนนี้เนี่ยสาเหตุที่มีการแถลงออกมาจากเมื่อช่วงเช้าของอธิบดีกรมการบินพลเรือนคุณ
ค่ะ
ขออภัยนะครับคุณวรเดช หาญสุวรรณเป็นอธิบดีกรมพลเรือนเนี่ยบอกว่าสาเหตุที่มันเกิดเหตุการณ์เช่นนี้เพราะว่าคานด้านหลังคานล้อด้านหลังเนี่ยด้านหลังขวามันเกิดหักพอหักปุ๊บทำให้เครื่องยนต์มันเสียการทรงตัวพอเสียการทรงตัวปุ๊บนะครับก็เลยทำให้ปีกด้านขวามันไปครูดกับพื้นที่เป็นพื้นปูนจากนั้นก็เลยเกิดประกายไฟขึ้นมาทำให้ลุกไหม้แล้วก็ลุกลามเดี๋ยวเราไปฟังเสียงการแถลงเมื่อช่วงเช้ากันครับ
อืม อ๋อ ไฟลุกค่ะ อืม เชิญค่ะ
ครับก็ ขออนุญาตชี้แจง อัปเดตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในกรณีที่เครื่องบิน TG679 ของการบินไทยครับมาลง สนามบินสุวรรณภูมิรันเวย์19ทางฝั่งซ้ายเมื่อเวลาประมาณ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ 5 ทุ่ม 38 นาทีเมื่อคืนมีผู้โดยสารทั้งสิ้น288 คนบวกกับลูกเรือรวมกันแล้วเนี่ยเป็นทั้งหมด301 คนครับก็ขณะที่ลงแล้วก็กำลัง ทัชดาวเรียบร้อยวิ่งมาประมาณกึ่งกลางทางวิ่งนะครับก็ เกิดอุบัติเหตุ ที่ฐานล้อนะครับซึ่งก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่าเป็นทางด้านไหนเข้าใจว่าอยู่ทางด้านขวานะครับ ก็ได้ ยางเนี่ยระเบิดออกแล้วก็ล้อก็ครูดกับพื้นรันเวย์เป็นระยะทางประมาณสัก300 เมตรไม่ขอโทษ ตัวฐานล้อครูดกับรันเวย์นะครับตัวฐานล้อครูดกับรันเวย์เป็นระยะทางประมาณ300 เมตรแล้วก็ออกนอกทางวิ่งทางฝั่งขวาไปนะครับอยู่บริเวณกึ่งกลางทางวิ่งนะครับก่อนขอโทษบริเวณข้างทางวิ่งก่อนถึง ครึ่งหนึ่งของทางวิ่งประมาณสักเกือบสักเกือบ 2,000 เมตรประมาณก่อนถึงแท็กซี่เวย์บราโว7และบราโว8นะครับก็วันนี้มีผมแล้วก็ท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยครับท่านสรจักร เกษมสุวรรณนะครับท่านรักษาการกรรมการ ผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนนะครับแล้วก็ทางวิทยุการบินทาง กรมการบินพลเรือนนะครับก็ได้มีการประชุมร่วมกันนะครับตั้งแต่ตอนเวลาประมาณสัก 9 โมงกว่าไปดูที่เกิดเหตุกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาประชุมนะครับ ก็สรุปว่า ผู้โดยสารที่มาทั้งหมดนะครับก็จะมีบาดเจ็บกันบ้างเล็กน้อยส่วนใหญ่จะเป็นการบาดเจ็บในช่วงที่ ออกจากเครื่องนะครับออกจากเครื่องแล้วก็ทำผิด procedure แต่ตอนช่วงที่นั่งอยู่บนเครื่องเนี่ยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับขณะนี้ก็ยังมีติดค้างอยู่โรงพยาบาลเพียงไม่กี่คนฮะก็มีที่หนักสุดก็จะเป็นข้อมือแล้วก็มีเจ็บหน้าอกบ้างนะครับแล้วก็มีข้อมือหักข้อมือผมไม่แน่ใจซ้นหรือหักนะครับเดี๋ยวให้ทางการบินไทยชี้แจงว่าได้ประสานกับทางโรงพยาบาลนะครับแต่ว่าโดยรวมที่เหลือก็ปลอดภัยหมดครับก็จะมีคนไทยเราเท่าที่ทราบนะครับมีท่าน อดีตรัฐมนตรีชาญชัยชัยรุ่งเรืองครับก็ท่านก็ตอนแรกท่านบอกว่าเจ็บหน้าอกนะครับก็เข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลขณะนี้กลับบ้านแล้วนะครับแต่เลขาท่านชื่อคุณจิตขาวโตขณะนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ประเด็นนี้เดี๋ยวผมให้ทางการบินไทยชี้แจงนะครับ ในส่วนของ การท่าครับ เราก็จะเตรียมแผนที่ประชุมเมื่อสักครู่นะครับได้เตรียมแผนเฉพาะหน้าในการรองรับผู้โดยสารซึ่งได้มีกำหนดการแล้วบางท่านก็ขณะนี้ก็อยู่บนอากาศกำลังที่จะมาลงที่สนามบินนะครับก็อาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้างโดยตั้งแต่ช่วงเช้าช่วงจะเป็น peak hour ตั้งแต่ 7 โมงจนถึง 10 โมงนะครับเมื่อกี้ที่ทางวิทยุการบินได้ให้ข้อมูลมาก็ เครื่องบินที่บินวนลอยอยู่ในบนอากาศเนี่ยประมาณสัก30กว่าลำก็จะ delay ไปประมาณ14นาทีนะครับค่าเฉลี่ย delay ประมาณ14นาทีของเครื่องบินที่จะมาลงส่วนเครื่องที่จะวิ่งขึ้นก็จะเป็นการ delay ในหลุมจอดเพราะว่าเราทราบแล้วแหละว่าไม่สามารถจะวิ่งขึ้นได้ตามปกตินะครับต้องเหลือใช้งานได้อยู่รันเวย์เดียวก็จะจอดรออยู่ที่หลุมจอดประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ถึงจะปล่อยให้แท็กซี่มาวิ่งขึ้นได้นะครับ
อย่างที่ท่านประธานได้ชี้แจงแล้วว่าก็ไถลไป ระยะทาง ประมาณ 300 เมตรนะครับแล้วก็ไปจอดสนิทอยู่บน สนามหญ้าข้างรันเวย์นะครับก็ ระหว่างที่ เครื่องไถลไปนั้นก็ มีการครูดรันเวย์ไปนะครับการครูดนั้นก็อาจจะทำให้มีประกายไฟเกิดขึ้นนะครับที่เราเห็นคิดว่า มีไฟเกิดขึ้น เมื่อ เครื่องจอดนิ่งสนิทแล้วนะครับกัปตันก็ได้ดำเนินการอพยพผู้โดยสารทั้งหมดนะครับ288 ท่านนะครับเป็นผู้โดยสารผู้ใหญ่287แล้วก็มี infant มีเด็กเล็กอยู่1ท่านนะครับเป็น388ท่านแล้วก็ เปิด ประตูฉุกเฉินด้านซ้ายของสนามของเครื่องบินนะครับทั้ง4ประตูแล้วก็เปิดสไลด์ที่เรียกว่าเป็นสไลด์ให้ลงจากประตูฉุกเฉินนะครับทั้ง4ด้านทั้ง4ประตูทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ดำเนินตามขั้นตอนของ การ อพยพ ผู้โดยสารลงจากเครื่องทุกประการก็คือ ลูกเรือนะครับก็จะลงสไลด์มาก่อนสไลด์ละ1ท่านทุกสไลด์นะครับเพื่อที่จะมารอรับผู้โดยสารที่ลงสไลด์ตามมานะครับเพราะฉะนั้นลูกเรือที่จะเห็นลูกเรือผู้โดยสารเห็นลูกเรือลงมาก่อน1ท่านเนี่ยแต่ละสไลด์เนี่ยเพื่อมารอผู้โดยสารทางด้านตาม procedure ของการรักษาความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อและส่วน ลูกเรือที่เหลืออีก10ท่านเนี่ยก็จะอยู่บนเครื่องดูแลผู้โดยสารจนกระทั่งลงสไลด์มาครบ หมด288ท่านแล้วลูกเรือที่เหลือ10ท่านจึงลงตามมานะครับกัปตันลงมาเป็นท่านสุดท้ายนะครับแต่ว่าระหว่างที่ลงสไลด์มานั้นก็อาจจะมี ผู้โดยสารบางท่านที่ ไม่คุ้นเคยกับวิธีการลงสไลด์นะครับ ก็มีบาดเจ็บมีถลอกแล้วก็เวลาลงมาถึงปลายสไลด์ก็อาจจะลงผิดท่านะครับก็ทำให้มีผู้โดยสารบาดเจ็บแล้วก็ เมื่อคืนนี้มีทั้งหมด14ท่านที่เรานำส่งไปรับการปฐมพยาบาลที่โรงพยาบาลนะครับเช้าวันนี้ ทั้ง14ท่านเวลานี้ก็เหลือเพียงแค่6ท่านนะครับที่อยู่ในโรงพยาบาลอยู่นะครับอีก8ท่าน ออกจากโรงพยาบาลกลับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ4ท่านที่เหลือนั้นก็จะเป็นคนจีน4ท่านนะครับ1ใน4ท่านนั้นก็อาการหนักสุดคือข้อมือหักนะครับน่าจะลงมาแล้วใช้ข้อมือเท้านะครับแล้วก็ คนไทยหนึ่งท่าน เป็นเลขาของท่านชันชัยชัยรุ่งเรืองนะครับ ทราบว่าปวดหลังตอนนี้อาการยังไม่มีอะไรหนักกว่านั้นนะครับแล้วก็มีชาวซิมบับเวหนึ่งท่านครับรวมเป็น6ท่าน ที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ณเวลานี้นะครับ
ครับก็
ค่ะนั่นก็เป็นถ้อยคำแถลงนะคะที่มีการพูดถึงไปเมื่อเช้านี้
ฮะ
แต่ก็ยังคงยืนยันนะคะว่าเครื่องบินที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีสมรรถนะที่ดีนะคะแล้วก็มีประสิทธิภาพมีมาตรฐานค่อนข้างสูงค่ะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของเวลาในการที่จะใช้กู้เครื่องบินเนี่ยก็น่าจะสักราวๆไม่เกิน
อืม
24 ชั่วโมง
ครับ
นะคะในอีก 5 ชั่วโมงนี้ก็น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มมากขึ้นค่ะ
แล้วก็การแถลงนั้นเป็นการหาสาเหตุในเบื้องต้นนะครับซึ่งทางกรมการบินพลเรือนบอกว่าตอนนี้เร่งนำกล่องดำนะครับเพื่อที่จะไปตรวจสอบกันต่อไปว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นตรงกันหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเราก็จะติดตามความคืบหน้ามาส่วนผลกระทบเรื่องของสายการบินอะไรต่างๆก็ย้ำกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะโทรไปสอบถามเส้นทางการบินหรือว่าเที่ยวบินต่างๆได้ที่
ค่ะ ค่ะ
025453881 นะครับ 025453881 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ